BANDEE HATYAI หาดใหญ่บ้านดี ทุกวันอังคารและวันพฤหัสบดี สิบเอ็ด โมงถึงเที่ยงวันที่นี่ Smart Radio หนึ่งร้อยสี่ สงขลา
สวัสดีคุณผู้ฟังครับแล้วก็สวัสดีคุณผู้ชมครับอีกหนึ่งรอบของการเจอกันกับรายการ BANDEE HATYAI by Smart Radio ครับ อี พี ที่ สี่สิบเอ็ด กับชั่วโมงนี้ครับ สิบเอ็ดนาฬิกาไปจนถึงเที่ยงวันครับ สิบเอ็ดนาฬิกากับอีก ยี่สิบเอ็ด นาทีโดยประมาณครับเราเริ่มต้นด้วยการเปิดเพลงเพราะๆมาให้คุณได้ฟังกันก่อนในช่วงของการเริ่มต้นก่อนการเจอกันไม่ว่าจะเป็นเพลงขยี้ทำไมจากพี่ป้างนครินทร์กิ่งศักดิ์ครับและก็มีเคลไหมที่ขอมาของ โปรเจกต์ Lonely Season ครับขอเป็นตัวเลือกของกะลาด้วยนะครับอันนี้ก็จะเป็นเพลงที่เลือกมาต้อนรับคุณผู้ฟังกันก่อนเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการ BANDEE HATYAI by Smart Radio ผลิตรายการโดยบริษัท Smart Bomb จำกัดนะครับแล้วก็สนับสนุนช่วงเวลาดีๆในชั่วโมงนี้โดยน้ำมันเครื่องเวนลอยเวนลอยลื่นเหลือล้นทนเหลือหลายครับคุณผู้ฟังท่านใดสนใจสื่อโฆษณาในรายการนะครับไม่ว่าจะเป็นธุรกิจเกี่ยวกับการก่อสร้าง บ้านหรือว่าโครงการบ้านต่างๆนะครับสนใจมาเป็นส่วนหนึ่งกับเรานะครับ กับรายการ BANDEE HATYAI ที่นำเสนอเรื่องราวและก็ข้อมูลดีๆเกี่ยวกับเรื่องบ้านให้หลายๆคนที่ ไม่ว่าจะเป็นคนที่มีฝันอยากจะมีบ้านไม่ว่าจะเป็นคนที่ต้องบอกว่า ติดตามฟังรายการนะครับได้ทราบกันไปพร้อมๆกันนะครับหรือแม้แต่กระทั่งต้องบอกว่า ทุกอย่างที่เกี่ยวกับบ้านนะครับสามารถที่จะร่วมสนับสนุนรายการได้นะครับติดต่อสอบถามได้โดยตรงเลยที่เบอร์นี้ครับศูนย์ เก้า หนึ่ง หก สี่ สอง หก ห้า สาม ห้าครับศูนย์ เก้า หนึ่ง หก สี่ สอง หก ห้า สาม ห้าสำหรับในช่วงของรายการ BANDEE HATYAI by Smart Radio ครับ วันนี้ในรายการของเรา อี พี นี้เนี่ยเราจะมาคุยกันในเรื่องของความเชื่อโชคลาภและก็เรื่องของสีสันเรื่องของวันเกิดครับวันนี้เราจะมาพาคุณผู้ฟังไปเลือกนะครับ สีโซฟาตามวันเกิดอันไหนที่ใช่ที่สุดสำหรับคุณครับ สีโซฟาตามวันเกิดครับหลายคนก็บอกว่าคือเรื่องของสีสันเนี่ยก็มักจะเป็นองค์ประกอบอย่างหนึ่งที่หลายๆคนจะเลือกเข้ามาตกแต่งบ้านให้ดูสวยงามให้ดูทันสมัยแล้วก็ให้ดูเหมาะกับตัวบ้านของของคุณด้วยในทุกครั้งใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยพอเราพูดถึงเรื่องของสีโซฟาเนี่ยก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งอย่างที่จะเข้ามาอยู่ในบ้านแล้วก็อาจจะต้องแมทแล้วก็นอกจากการที่จะแมทแล้วเนี่ยหลายคนก็อาจจะต้องเลือกสีโซฟานะครับ ซึ่งต้องบอกว่าเป็นหน้าต่างบานแรกของการที่จะต้อนรับแขกนะครับในบ้านของเราเนี่ย ให้มันเหมาะกับคุณแล้วก็ต้องต้องบอกว่าถูกโฉลกถูกดวงด้วยนะครับแบบนี้ดีกว่านะหลายๆคนเนี่ยคงจะเลือกยากหน่อยนึงเวลาจะเลือกสีโซฟา <laughs> เวลาใครมาเยี่ยมมาห้องรับแขกเราเนี่ยถือว่าเป็น เป็นสิ่งที่บ่งชี้นะครับว่า บ้านของเราเนี่ย จะเป็นลักษณะใดและก็บางทีเนี่ยอาจจะมองถึงเรื่องของหลักฮวงจุ้ยนะครับในการจัดห้องรับแขกด้วยเพื่อเป็นการเสริมบารมีให้กับคนในบ้านนะครับแต่สำหรับบ้านไหนที่ใช้ห้องรับแขกเป็นห้องนั่งเล่นร่วมกันด้วยเนี่ยใครที่เป็นสายอยากจะเสริมดวงนะครับเสริมบารมี อาจจะเอามาช่วยแก้ไขปัญหาชีวิตต้องการให้ถูกหลักฮวงจุ้ยจัดห้องรับแขก แต่ไม่รู้ว่าจะเลือกสีฟ้าสีโซฟาแบบไหนดีให้มันถูกโฉลกกับตัวเองครับวันนี้เราจะพาคุณไปเลือกสีโซฟาตามวันเกิดครับเออสีตามวันเกิดเลยวันนี้เนี่ยจะพาคุณไปเลือกกันแบบว่าเออสีตามวันเกิดเลยนะครับ หลายคนบอกว่าก็เลือกได้ตรงกับตามวันเกิดเลยก็สีโซฟาแบบนี้ก็ต้องได้สีนี้มาเลยใช่หรือไม่เออแต่จริงๆแล้วนะไม่ใช่ฮะคุณผู้ฟังครับอ่ะคุณจะเข้าใจผิดทันทีว่าถ้าเหมือนวันอาทิตย์ต้องเลือกสีเหลืองเออไม่ใช่วันอาทิตย์ต้องเลือกสีแดงวันจันทร์ต้องเลือกสีเหลืองอันนี้ไม่ได้ครับต้องต้องบอกว่ายังไม่ถูกหลักครับวันนี้เราพาไปดูกันแบบแต่ละวันแต่ละสีเลยครับแล้วก็โซฟาแบบไหนดีที่เหมาะกับในส่วนของวันนั้นๆนะครับเริ่มต้นจากวันแรกครับตามปฏิทิน วันทำงานเนี่ยหลายคนบอกว่าต้องนับจากวันจันทร์แต่ หลักหลักสากลนะวันแต่ละวันเนี่ยเอ่อหรือว่าวันที่เขานับเป็นวันเริ่มต้นวันแรกของสัปดาห์เนี่ยเอ่อจะไปอยู่ที่วันอาทิตย์ครับ จะเริ่มต้นนับวันแรกของสัปดาห์ตรงกับวันอาทิตย์ วันอาทิตย์สีแดงครับคนที่เกิดวันอาทิตย์ก็คือสีแดงถูกไหมแต่สีที่จะเหมาะกับสีโซฟาของคนที่เกิดวันอาทิตย์เนี่ยจะประกอบไปด้วย สีขาวครับ สีเทาสีครีมและก็สีฟ้าครับนอกจากให้ความรู้สึกสบายตาและก็น่าพักผ่อนแล้วเนี่ยเขาบอกว่า คนที่เกิดวันอาทิตย์ตามหลักความเชื่อของคนจีนเนี่ยสีแดงจะสื่อถึงความหมายมงคลและก็ความรุ่งเรืองอยู่แล้วครับ แต่สำหรับการเลือกใช้สีแดงภายในบ้านเนี่ยอาจจะเป็นสีที่ไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่คุณผู้ฟังครับเพราะสื่อถึงอารมณ์ที่รุนแรงหรือการแสดงถึงความรู้สึกที่ ออกมามากเกินไปครับดังนั้นเนี่ยถ้าคนที่เกิดวันอาทิตย์ ควรเลือกเอ่อควรเลือกควรเลือกใช้โทนสีที่ให้รู้สึกสบายตาอย่างสีขาวสีเทาสีครีมและก็สีฟ้า ให้ความรู้สึกเรื่องของการพักผ่อนอยากจะเสริมฮวงจุ้ยให้มีพลังขึ้นมาด้วยเนี่ยก็อาจจะเสริมด้วยผ้าม่านครับอาจจะเสริมด้วยผ้าม่านแล้วก็อาจจะใช้ผ้าม่านเป็นม่านโทนสีขาวหรือพรมปูพื้นในโทนสีเดียวกันก็ได้ แต่สำหรับใครที่ต้องการจะใช้สีแดงและแนะนำให้เลือกรูปทรงโซฟาเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าครับ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของธาตุไม้จะเป็นเชื้อเพลิงให้ไฟสื่อถึงความเจริญรุ่งเรืองครับอ่าเลือกแบบนี้นะคือเลือกสามสีครับสีขาวสีเทาสีครีมหรือว่าสีฟ้าก็ได้อ่ะสี่สีสำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์สีแดงแต่หลักฮวงจุ้ยไม่ควรที่จะใส่สีแดงลงไปในวันนี้เอออันนี้เห็นไหมบอกแล้วว่าคือเราอาจจะคำนึงถึงว่าเฮ้ยเราเกิดวันนี้เราต้องเลือกของสิ่งนี้ให้มันตรงกับเราเลยมีคนบอกว่าเอาวันธรรมดาก็ต้องแบบก็ต้องตรงกับวันตัวเองสิแต่ว่าถ้าตามหลักฮวงจุ้ยอ่ะมันมันอาจจะไม่ได้นะครับ เอ่อดูกันต่อที่จากสีแดงวันอาทิตย์ไปต่อที่คนเกิดวันจันทร์ คนที่เกิดวันจันทร์เนี่ยแน่นอนนะครับวันจันทร์สีประจำวันก็คือ สีเหลือง คนที่เกิดวันจันทร์สีประจำวันสีเหลืองนะครับ เขาบอกว่า คนที่เกิดในวันจันทร์ จะถูกโฉลกกับกลุ่มสีโทนเย็นๆคล้ายกับวันอาทิตย์เหมือนกันนะฮะ แต่สามารถเลือกเฉดสีให้มันมีสีที่เข้มขึ้นมาได้ครับ เพื่อเป็นการเพิ่มสีสันถ้าเป็นสีของโซฟาแล้วเนี่ย คนที่เกิดวันจันทร์เนี่ยควรจะมองสีโซฟาในโทนแบบพาสเทลครับ แบบโทนพาสเทลนะครับสีแบบพาสเทลเลยเช่นสีเทา สีฟ้าอ่อนสีเหลือง สีเหลืองแบบสีเหลืองอ่อนๆนะเลือกสีเหลืองได้นะแต่ห้ามเลือกสีเหลืองเข้ม สีเหลืองอ่อนๆครับอย่างโซฟาแบบสไตล์วินเทจที่ประกอบด้วยวัสดุผ้านะครับก็จะชวนให้รู้สึกอบอุ่นมีมิตินะครับช่วยเสริมเสน่ห์ให้กับคุณนะครับถ้าเป็นโซฟาโทนสีเข้มเนี่ยเลือกโทนแบบสีน้ำตาลและก็สีครีมเนี่ยก็จะช่วยเสริมในเรื่องของพลังความโชคดีให้กับคนที่เกิดในวันจันทร์ ควรหลีกเลี่ยงการใช้สีสดๆนะครับภายในห้อง เพราะว่าทำให้คนที่อยู่ในบ้านเนี่ยเกิดความรู้สึกแบบ ร้อนรุ่มอะไรประมาณนี้และก็ไม่ได้เป็นการเสริมดวงชะตาแต่อย่างใดด้วยนะครับอันนี้นะครับ สำหรับคนที่เกิดในวันจันทร์นะครับก็ ควรที่จะ ควรที่จะเลือกแบบนี้นะครับอ่านี่ก็จะเป็นสีของคนที่เกิดในวันจันทร์นะครับ โทนเนี่ยจะออกไปจากแบบโทนแบบพาสเทลนะครับก็จะเอามา ผสมผสานลงไปในในคนที่เกิดวันจันทร์ได้เลยนะครับ จากคนที่เกิดวันจันทร์แล้วเนี่ยไปดูต่ออ่าไปดูต่อจันทร์แล้วก็ต้องวันอังคารอ๋อมีคุณคุณอนุพงศ์บอกว่าคุณอนุพงศ์เกิดวันอาทิตย์นะครับถ้าเลือกเลือกเลือกโซฟาเนี่ยเมื่อกี้ไม่แน่ใจฟังทันหรือเปล่าครับอ่าถ้าเลือกโซฟาให้กับบ้านเนี่ยก็เลือก สีขาวสีเทาสีครีมแล้วก็สีฟ้านะครับอ่าอันนี้เลือกได้ครับอาจากวันวันอาทิตย์วันจันทร์มาที่วันอังคารวันอังคารเนี่ยเป็นคนที่หวานอยู่แล้วครับวันอังคารก็หวานหวานสีชมพูใช่ไหม แต่คนที่จะเลือกโซฟาให้กับบ้านในวันอังคารเนี่ย จะต้องเลือกโทนที่เป็นสีเทาครับสีฟ้าอ่อนสีฟ้าและก็สีเหลืองนะครับเพราะว่าจะช่วยให้รู้สึกสงบ ชวนให้สดชื่นครับ ถามว่าทำไมวันอังคารมันทำไมเป็นแบบไม่เลือกสีสีชมพูเข้าบ้าน คนที่เกิดวันอังคารเขาบอกว่าตามดวงวันเกิดของคนที่เกิดวันอังคารแล้วเนี่ย ค่อนข้างใจร้อนจริงไหมเออจริงหรือเปล่าไม่รู้ <laughs> คนเกิดวันอังคารใจร้อนครับจริงหรือเปล่าถามตัวเองดูนะครับแต่แต่เขาบอกว่าอยู่ที่ตัวเรานะครับคนเกิดวันอื่นก็ใจร้อนได้ถ้าเรารู้สึกว่าเราเราใจร้อนกับทุกสิ่งทุกอย่างเสมอ ไม่ใช่แค่ดวงไม่ใช่แค่วันแต่ขึ้นอยู่กับ ขึ้นอยู่กับตัวเราเองมากกว่า ดวงหรือว่าอะไรต่างๆก็ตามแต่ไม่ได้ไม่ได้ระบุไม่ได้ระบุแล้วก็ระบอกและแล้วก็บอกถึงนิสัยของความเป็นคนทุกคนได้เสมอไปแต่อาจจะเป็นเรื่องของความเชื่อที่มีการพูดคุยกันแบบนี้ครับ เป็นคนที่อาจจะค่อนข้างใจร้อนตัดสินใจเร็ว ทำให้การเลือกสีโซฟาภายในบ้านเนี่ยเขาบอกว่าอาจจะต้องมองไปที่โทนแบบสีอ่อนๆติดไปทางสีเทาสีฟ้าอ่อนทำให้คนเหล่านี้รู้สึกแบบอบอุ่นนะครับรู้สึกอ่อนโยนโซฟาไม่ได้ช่วยให้คนอ่อนโยนครับแต่คนจะอ่อนโยนด้วยตัวคนเองได้แต่บางทีสีสันหรือว่าอะไรต่างๆก็ตามแต่ทำให้เราเย็นลงมาได้ครับบางคนใจใจร้อนมากเลยอะแต่เวลาเห็นสีเขียว รู้สึกดีครับ แล้วก็รู้สึกว่าเออใจอ่อนใจอ่อนใจเย็นขึ้นในประมาณนี้ และก็จะช่วยในเรื่องของการทำให้เกิดความรู้สึกแบบชวนที่สงบสดชื่นด้วยโทนสีที่จะทำให้ห้องรับแขกมีบรรยากาศที่สดใส ถ้าเป็นโทนแบบโซฟาแบบสีฟ้าเนี่ยก็ควรเลือกของตกแต่งที่เป็นสีเหลืองมาผสมครับอย่างกระถางดอกไม้หรือแจกันที่ให้ความรู้สึกที่ ไม่ดูไม่แบบโดดจนเกินไปนะครับก็เป็นโทนแบบเย็นๆที่จะเข้ากับคนใจร้อนอย่างคนที่เกิดวันอังคารได้นั่นเองเอออันนี้นะอันนี้ได้อันนี้ได้นะครับอันนี้ก็ก็เสริมเสริมได้เยอะนะครับ ไปต่อที่คนที่เกิดวันพุธนะฮะลองเดาดูว่าอย่างคนเกิดวันพุธสีเขียวเนี่ย สีอะไรจะเหมาะกับคนที่เกิดวันพุธบ้างอ่าถ้าเป็นคนที่เกิดวันพุธสีเขียวลองเดาดูนะครับ ถ้าเป็นคนที่เกิดวันพุธ กลางวันกับวันพุธกลางคืนเลือกไม่เหมือนกันด้วยนะครับอ่าคนที่เกิดวันพุธกลางวันแล้วก็คนที่เกิดวันพุธกลางคืนเนี่ยก็ต้องต้องเลือกไม่เหมือนกันด้วยถ้าคนที่เกิดวันพุธกลางคืนครับ ต้องเลือกโทน โซฟาออกแนวโทนสีชมพูครับ สีเขียว และก็สีเทา ส่วนคนที่เกิดวันพุธกลางวันครับขาวดำหรือส้มกับสีแสดครับ ทำไมต้องเลือกแบบนี้อ้าวไปดูคนเกิดวันพุธกลางวันและคนเกิดวันพุธกลางคืนสำหรับคนที่เกิดวันพุธกลางวันก็บอกว่าตามหลักฮวงจุ้ยครับ สีที่มีความเป็นมงคลคือสีขาวและสีดำ หรือโทนสีแบบสดใสเลยได้ครับอย่างสีส้มและก็สีแสด เขาบอกว่าเป็นพลังงานที่ดีให้ความรู้สึกแบบกระปรี้กระเปร่าครับและตื่นตัวอยู่เสมอ หากเลือกโซฟาโทนสีนี้เนี่ยจะช่วยตกแต่งห้องให้อยู่เย็นเป็นสุขส่วนคนที่เกิดวันพุธกลางคืนเนี่ยก็จะเหมาะกับโทนสีชมพูสีเขียวและก็สีเทา ช่วยทำให้เจ้าบ้านและก็คนในบ้านเนี่ยมีชีวิตที่ราบรื่นปราศจากอุปสรรคนะครับ เรื่องของความเชื่อ ไม่เข้าใครออกใครอยู่แล้วอันนี้ผมอธิบายแบบนี้ แต่ว่าเรื่องของการคำนึงถึงการเลือกอ่ะผมเข้าใจหลายๆคนนะก็อาจจะต้องสื่อสารแล้วก็เลือกแล้วก็คุยกันในบ้านด้วยนะครับแต่ตามหลักฮวงจุ้ยอ่ะเขาบอกมาแบบนี้นะครับผมบอกคุณผู้ฟังเลยว่าอันเนี้ยเขาบอกมาแบบนี้นะครับ เราไปรอบเดียวจบเลยนะเพราะว่าวันมีไม่กี่วันนะครับในรายการเราวันนี้ใช้เวลาคุยกันไม่ยาวแต่ว่าได้เรื่องราวดีๆที่เอาไปประยุกต์ใช้ได้ ส่วนคนที่เกิดวันพฤหัสบดีครับเอาเดี๋ยวตอบนิดนึงหลายคนบอกว่าเอ๊ะทำไมวันพุธมันแปลกจากคนอื่นทำไม วันเกิดเออเอาทำไมวันเกิดเดี๋ยวผมเสริมนิดนึงทำไมวันเกิดวันพุธเนี่ยถึงต้องมี พุธกลางวันทำไมแบบต้องแยกแบบพุธกลางวันแบบพุธกลางคืนอะไรประมาณนี้ คือทำไมต้องแยกแบบนี้ ผมเคยพยายามแบบเออลองหาข้อมูลเหมือนกันนะครับว่าเอ๊ะทำไมเขาถึงต้องแยกแบบหลักฮวงจุ้ยออกจากกันทำไมต้องแยก ทำไมการดูดวงของคนเกิดวันพุธกลางวันกับพุธกลางคืนเนี่ยมันต่างกันตรงไหนเออ พุธกลางวันเนี่ยนับตั้งแต่หกโมงเช้าถึงหกโมงเย็นครับ พุธกลางคืนเนี่ย นับตั้งแต่หกโมงเย็นหกโมงเช้า เขาบอกว่าพุธกลางวันหรือว่าวันพุธแต่ถ้าพุธกลางคืนเนี่ยหรือวันราหูครับซึ่งทางหลักโหราศาสตร์เนี่ยให้ยึดตามเวลาของประเทศไทยเป็นหลัก ส่วนใครที่อยู่เวลาต่างประเทศก็นับนับตามเวลาของมาตรฐานไทยนี่แหละนะครับ เหตุผลผมพยายามหาดูแล้วละว่าเอ๊ะทำไมเขาบอกว่าเขาบอกว่ามันมันตกในเรื่องของราหูผมก็พยายามไปดูครับก็มีหลายคนตั้งคำถามเขาบอกว่า อธิบายหลักการง่ายๆครับ มีเขาบอกว่าจริงๆมันมีเพียงเจ็ดวันอ่ะแต่มันเรื่องของการเลือกตามโซนเวลาเนี่ยเข้ามาเป็นปัจจัยอย่างหนึ่งด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยขึ้นอยู่กับในเรื่องของความเชื่อนะครับอันนี้นะขึ้นอยู่กับเรื่องของความเชื่อเขาบอกว่าจะตกราหูอะไรอย่างนี้แหละมันเข้ามาเป็นองค์ประกอบด้วยเหมือนกันนะครับก็ตามตามหลักวิชาทำนายขั้นพื้นฐานในเรื่องของกรณีความแม่นยำนะครับแต่แต่อาจจะไม่ได้มีมีผลอะไรเข้ามานะครับนะอันนี้แบบ ลักษณะของคนเกิดวันพุธทั่วไปเนี่ยบอกว่าก็หมายถึงก็คือเรื่องของตามเวลานั่นแหละนะครับโดยทั่วไปเนี่ย ก็จะนับตามเวลาเป็นเกณฑ์นะครับแต่วันอื่นเนี่ยอาจจะไม่ได้นับวันอื่นก็ใช้วันโดยตรงเลย อ่ะไปต่อกันที่วันพฤหัสบดีครับวันพฤหัสพฤหัสบดีสีส้มสีแสด โซฟาที่เหมาะกับสี ของคน คนที่เกิดวันพฤหัสบดีเนี่ยก็จะเป็นสีแบบธรรมชาติและก็สีแบบ earth tone เช่นเปลือกไม้พีชเสริมดวงชะตาเรื่องของความสุขกายสบายใจและก็เรื่องของอารมณ์ดี คนที่เกิดวันพฤหัสเนี่ยก็บอกว่าจะเป็นคนที่มีความเป็นผู้ใหญ่สุขุมรอบคอบนะครับสีที่เหมาะกับคนที่เกิดในวันพฤหัสบดีก็คือสีสไตล์แบบธรรมชาติสี earth tone เช่นสีน้ำตาลสีเปลือกไม้สีครีมสีพีชและก็สีอ่อนช่วยเสริมดวงชะตาให้กับคนที่เกิดวันพฤหัสบดีครับสร้างความสุขกายสบายใจและก็ให้ในเรื่องของอารมณ์ด้วยนะครับ ช่วยอารมณ์ดีสำหรับโทนสีโซฟาของคนที่เกิดวันนี้เนี่ยสามารถตกแต่งได้ง่ายๆนะครับเพราะว่าเป็นสีที่เข้ากับสีอื่นได้หลากหลายนะครับและก็โซฟาที่ทำจากไม้แบบสไตล์แบบมินิมอลเนี่ยก็ช่วยเพิ่มความสดใสและก็สามารถตกแต่งแบบหมอนอิงแบบสีครีมสีพีชได้ครับ สองวันสุดท้ายเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยวันศุกร์และก็วันเสาร์แต่ว่าก่อนที่จะไปที่วันศุกร์และวันเสาร์ไปขอบคุณผู้สนับสนุนรายการของเราหน่อยละกันสำหรับในช่วงของเบรกนี้นะครับ
BANDEE HATYAI หาดใหญ่บ้านดี ทุกวันอังคารและวันพฤหัสบดี สิบเอ็ดโมงถึงเที่ยงวันที่นี่ Smart Radio หนึ่งศูนย์สี่สงขลา
รายการบ้านดีหาดใหญ่ by Smart Radio ครับต้องขอบคุณกับ โทโมเอะนะครับดูแลคุณผู้ฟังในช่วงของรายการไปพร้อมๆกันนะครับ สองผลิตภัณฑ์จากโทโมเอะที่อยากให้คนหาดใหญ่ได้มีชุดทดลองใช้ลองใช้แบบฟรีๆครับ เป็นโทโมเอะ Absolute Anti-Aging Serum ครับและโทโมเอะ Intensive Facial Gel ครับ ให้คุณสัมผัสถึงความสะอาดล้ำลึกและคืนความอ่อนเยาว์พร้อมรับการบำรุงให้กับผิวด้วยชุดทดลองใช้มูลค่าสองร้อยสี่สิบสองบาทพร้อมโค้ดส่วนลดมูลค่าหนึ่งร้อยบาทส่งตรงให้คุณถึงบ้านแบบฟรีไม่มีเงื่อนไข เพียงแค่คุณพิมพ์คำว่า ทดลองใช้หาดใหญ่นะครับแล้วส่งไปที่ ไลน์ แอส ไอ โทโมเอะ Thailand ครับมีตัว แอส ไอ นำหน้าตามด้วยตัวภาษาอังกฤษนะครับ T O M O E Thailand ส่งตรงถึงบ้านคุณฟรีๆแบบไม่มีเงื่อนไข ทักด่วนตอนนี้เลย มีโทโมเอะ Absolute Anti Aging Serum และโทโมเอะ Intensive Facial Gel ส่งให้คุณถึงบ้านแบบไม่มีเงื่อนไขนะครับ พบกับสองตัวช่วยฟื้นฟูผิวของคุณในราคาสุดพิเศษได้ทาง ไลน์ แอท โทโมเอะ Thailand และ Facebook โทโมเอะ Thailand ได้เลยนะครับขอบคุณกับโทโมเอะด้วยครับสำหรับในช่วงของเบรกนี้ ช่วงเวลาของ Smart Radio ครับกับ ดี เจ หนึ่งครับ BANDEE HATYAI by Smart Radio
BANDEE HATYAI หาดใหญ่บ้านดี ทุกวันอังคารและวันพฤหัสบดี สิบเอ็ดโมงถึงเที่ยงวันที่นี่ Smart Radio หนึ่งร้อยสี่ สงขลา
มากันต่อที่เลือกสีโซฟาจากตามตำราวันเกิดเออตามตำราวันเกิด วันพฤหัสบดีไปแล้วใช่ไหมเมื่อกี้เหลือสองวันสุดท้ายครับไปที่ เอ่อ วันศุกร์ใช่ไหมมีอังคารพุธ พฤหัส อ่าศุกร์ผมหายไปไหนอ่าวันศุกร์ศุกร์สี ฟ้า ใช่ไหมศุกร์สีฟ้า <laughs> ลืม งงกับตัวเองวันศุกร์เนี่ยเป็นเป็นสีฟ้าครับสีฟ้าเนี่ยจัดว่าก็เป็นสีแบบสบายตาอยู่แล้วเหมือนเรามองท้องฟ้าเนี่ยอย่าไปมองอย่าไปมองพระอาทิตย์อย่าไปมองแสงแดดมองท้องฟ้าไปไกลๆเป็นสีฟ้าและสบายตาน้ำทะเลสีฟ้าบวกด้วยท้องฟ้าสีฟ้า สวยมากเลยครับแต่เขาบอกว่า โทนสีของคนที่เกิดวันวันที่เป็นคนที่เกิดวันศุกร์เนี่ยเขาบอกว่าคนที่เกิดในวันศุกร์เนี่ยจะเป็นคนที่มีบุคลิกที่สดใส ร่าเริงรักอิสระ ทำให้ถูกโฉลกกับโทนสีอ่อนๆเช่นสีเขียวอ่อนสีควันบุหรี่สีขาวช่วยเสริมความเป็นสิริมงคลเสริมดวงชะตาทำให้อยู่อย่างร่มเย็นเป็นสุขรู้สึกอบอุ่นนะครับ รู้สึกปลอดภัยส่วนของตกแต่งอื่นอย่างเช่นแจกันผ้าม่านโคมไฟก็ควรเลือกเป็นสีแบบสีครีม สีอ่อนสีส้มอ่อนสีฟ้าอ่อนก็คือเน้นแบบโทนสีแบบอ่อนๆนะครับถ้าจะพูดถึงไลฟ์สไตล์การตกแต่ง การตกแต่งห้องของคนที่เกิดวันศุกร์แล้วเนี่ยสามารถเลือกโทนสีโซฟาให้มันมีลูกเล่นได้ครับการใช้โซฟาแบบสีเขียวขมิ้นนะครับก็เป็นเฟอร์นิเจอร์ ตรงหลักฮวงจุ้ยเหมือนกันแล้วก็การเลือกโต๊ะกลางที่เป็นสีขาว ก็อาจจะเป็นตัวเลือกที่ดี ให้กับคนที่เกิดในวันนี้แล้วก็เพิ่มด้วยสีแบบ แบบควันบุหรี่เข้ามาตกแต่งในห้องเนี่ยได้เหมือนกันนะครับอันนี้วันศุกร์ ปิดกันที่วันเสาร์ครับ สุดท้ายของ วันนี้ก็คือ เอ่อวันเสาร์ วันเสาร์เนี่ยก็คือคนที่เกิดในวันเสาร์จะเป็นสีประจำวันสีม่วงนะครับ คนที่เกิดในวันเสาร์ที่จะ ต้องบอกว่าที่จะมองถึงเรื่องของเอาแบบนิสัยก่อนก็บอกว่าเป็นคนที่แบบตรงไปตรงมา แบบโผงผางใจเกินร้อยอะ แล้วก็ชอบแบบความเฮฮาสังสรรค์ เอ่อทำให้เหมาะกับโทนสีที่เลือกเนี่ยก็จะเป็นสีเขียวอ่อนสีเทาและก็สีขาวช่วยให้บรรยากาศห้องเนี่ยรู้สึกแบบอบอุ่นนะครับและก็เกิดความสบายใจของคนที่อยู่และก็รู้สึกความปลอดภัยควรหลีกเลี่ยงสีเข้มๆครับเพราะว่าคนที่เกิดแบบ วันจันทร์เนี่ยโทนสีเข้มอาจทำให้คนที่อยู่เนี่ยร้อนรุ่มนะครับไม่สงบสุขแต่จริงๆแล้วคนเกิดวันเสาร์เนี่ยสามารถเลือกใช้ได้หลายสีนะครับไม่ว่าจะเป็นโทนแบบสว่างๆสีอ่อนๆก็ทำให้รู้สึกสบายตา ก็ อาจจะเลือกแบบสไตล์แบบเรียบง่ายนะครับได้บรรยากาศการพักผ่อน โซฟาผ้าสไตล์โมเดิร์นโทนสีเทาก็เหมาะครับแล้วก็การตกแต่งเพิ่มด้วยแจกันดอกไม้หรือว่าโคมไฟเนี่ยก็สวยมาก เพิ่มเติมหน่อยนึงนะครับสำหรับในส่วนของการเลือกนะครับ สีโซฟาให้มันเหมาะกับ ในแต่ละวันแต่ละวันเนี่ยผมพูดถึงเรื่องของที่ตั้งให้ด้วยหน่อยนึงนะครับช่วงท้ายเนี่ย โซฟาเนี่ยไม่ควรที่จะตั้งอยู่ตรงกับประตูบ้านครับถ้าโซฟาตรงกับประตูบ้านก็จะทำให้บอกว่าทำให้เงินทองมันรั่วไหลด้วยเออ อันนี้อันนี้ต้องลองดูครับโซฟาที่ตั้งอยู่ ภายในห้องรับแขกหรือห้องนั่งเล่น ภาพรวมโดยรวมของโซฟาเนี่ยจะต้องมี ลักษณะที่โปร่ง ไม่หนักเกินไปหรือว่าทึบเกินไปอ่าอันนี้นะไม่หนักเกินไปหรือว่าทึบเกินไปในส่วนของการทำงานนะครับ เอ่อต่อมานะครับก็บอกว่าก็ควรที่จะหลีกเลี่ยงการจัดตั้งโซฟาเป็นรูปแบบตัว L สามารถวางสามารถวางโซฟาให้หันหน้าเข้าหากันได้ครับเพราะว่า จะทำให้การไหลเวียนของพลังงานบวกภายในบ้านเนี่ยราบรื่นนะครับและก็ทำให้สมาชิกภายในบ้านเนี่ยมีความรักความกลมเกลียวกันก็ลองดูนะครับใครที่อยากจะเลือกโซฟาแบบไหนให้ถูกใจนะครับนี่ก็เป็นไอเดียนะหลายๆคนเนี่ยต้องการตกแต่งห้องให้ดูดีมากที่สุดนะผมว่าแต่ว่ามันอาจจะมีปัจจัยอะไรหลายๆอย่างอย่างเช่นเรื่องของเงินหรือว่าต่างๆก็ตามแต่แต่ว่าหลักการเลือกโซฟาตามสีสันก็พอจะสรุปได้อย่างที่ผมบอกไปว่าสีอะไรควรจะเข้ากับสีอะไรเอาใครฟังไม่ทันสรุปทิ้งท้ายสุดท้ายเลย เลือกสีโซฟาให้ตรงกับวันเกิดคนเกิดวันอาทิตย์ให้เลือกเป็นโทนขาวเทาครีมและฟ้าคนเกิดวันจันทร์ให้เลือกฟ้าอ่อนสีเทาและเหลืองอ่อนครับคนเกิดวันอังคารให้เลือกสีเทาสีฟ้าอ่อนสีฟ้าและสีเหลืองคนเกิดวันพุธกลางวันเลือกสีขาวดำหรือสีส้มแสดวันพุธกลางคืนโทนสีชมพูสีเขียวและสีเทาวันพฤหัสบดีเลือกสีสไตล์ธรรมชาติเลยครับแล้วก็สี earth tone เช่นเปลือกไม้พีชครับแล้วก็วันศุกร์เนี่ยโทนสีฟ้าอ่อนๆก็เลือกเป็นแบบสีเขียวสีควันบุหรี่และก็สีขาวนะครับและก็สุดท้ายวันเสาร์นะครับก็เลือกเป็นสีแบบ สีแบบโทนสว่างๆแบบอ่อนๆนะครับก็อาจจะไปเป็นแบบสีเขียวอ่อนสีเทาสีขาวนะครับอันนี้ก็จะเป็นสรุปง่ายๆว่าคนที่เกิดแต่ละวันเนี่ยก็ควรจะเลือกสีสันอะไรบ้างนะครับนี่ก็จะเป็น สีโซฟาตามตำราวันเกิดอันไหนที่ใช่สำหรับคุณนะครับก็ลองเอาไปเลือกกันดูก็แล้วกันนะครับที่นำมาฝากกันในรายการของวันนี้นะครับ มีคุณผู้ฟังขอเพลงมาด้วยนะครับมีขอเพลงจาก คุณอนุพงศ์บอกว่าเกิดวันอาทิตย์ขอเพลง More Than I Can Say นะครับได้ครับเดี๋ยวผมจัดทิ้งท้ายให้นะครับคุณอนุพงศ์นี่ก็ฟังอยู่ที่ประดังเลยนะครับ More Than I Can Say นะครับเดี๋ยวเปิดให้แล้วกันอ่ะแล้วก็อีกข้อความหนึ่งเนี่ยคุณจ้าจ๋าบอกว่าขอเพลงไว้ใจฉันได้เสมอคิวสราวุธนะครับคิวสุวีระไม่ใช่คิวสราวุธ คิวสราวุธนี่ก็อีกคนหนึ่งคิวสุวีระน่าจะเป็นสองเพลงทิ้งท้าย นี่คือเรื่องราวดีๆในรายการบ้านดีหาดใหญ่ by Smart Radio ครับทุกวันอังคารและวันพฤหัสบดีติดตามได้เราพูดคุยกันเรื่องบ้านล้านแปดมีมาให้คุณได้ฟังกันเป็นประจำในรายการบ้านดีหาดใหญ่ by Smart Radio ครับ เจอกับผมดีเจหนึ่งทุกวันอังคารและวันพฤหัสได้เหมือนเดิมในรายการบ้านดีหาดใหญ่ by Smart Radio จ้าส่วนวันนี้เวลาหมดหมดเวลาแล้วครับเดี๋ยวทิ้งท้ายไว้ให้ฟังด้วยกันสองเพลงกับในช่วงของรายการนะครับก็เป็น More Than I Can Say แล้วก็อีกเพลงของคิวสราวุธละกันเนาะขอบคุณน้ำมันเครื่องเวนลอยเวนลอยลื่นไหลล้นทนเหลือหลายขอบคุณ ยาหม่องตราถ้วยทองไปไหนไปด้วยช่วยบรรเทาขอบคุณนิวทริกขอบคุณสบู่สมุนไพรแซนดี้ขอบคุณปตทครับขอบคุณ ที ดี บี ไรรถแลกเงินนะครับขอบคุณโทโมเอะนะครับขอบคุณเดอะไกแดนเอดูทราเวลกะทิอัมพวาแมคโครนะครับเจอกันพรุ่งนี้นะส่วนวันนี้หมดเวลาเวลาหมดนะครับไปแล้วสวัสดีครับ
BANDEE HATYAI หาดใหญ่บ้านดี ทุกวันอังคารและวันพฤหัสบดี สิบเอ็ดโมงถึงเที่ยงวันที่นี่ Smart Radio หนึ่งร้อยสี่ สงขลา